ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไร แค่จะมาโชว์ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ วันนี้เป็นวันเกิดแฟน ก็เลย ขอสวยนิดนึง สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ให้เห็นว่าหน้าวันนี้มีอะไรแปลกมั่ง ก็ให้ดูว่านี่เห็นไหม เห็นหรือเปล่า วันนี้มีอะไร วันนี้ฉันมีขนตานะจ๊ะ ก็จะบอกว่า ก็เลยจะ ขอทำตัวให้ดูดี มีอะไรนิดนึง เพราะว่า อยากสวยในวันพิเศษจะได้ไปถ่ายรูปคู่เขา <laughs> ให้มีอะไรมาเมาท์มอยเฉยๆว่าวันนี้ติดขนตาจัดเต็มเห็นปะ วันนี้ติดขนตานะ เห่อAppด้วย <laughs> ก็ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวไว้จะมาสอนติดขนตานะจ๊ะ บ๊ายบาย